ผู้หญิงคนหนึ่งได้เผามือเด็กสาวด้วยก้นบุหรี่จนเกิดแผล3แห่ง แล้วเปลี่ยนลูกของตัวเองกับลูกของครอบครัวที่ร่ำรวย หวังว่าครอบครัวที่ร่ำรวยจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ลูกของเธอ เธอพาลูกของครอบครัวที่ร่ำรวยไป มองลูกของตัวเองอย่างไม่เต็มใจ แล้วก็จากไปอย่างไร้ทางเลือก 20 ปีต่อมา ผู้หญิงคนนี้กลายเป็นผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลกจากความพยายาม แต่ในช่วง 20 ปีนั้น เธอยังคงคิดถึงลูกสาวของตัวเอง และอยากจะตามหาลูกสาวของเธอ เธอสั่งให้ผู้ช่วยใช้ทุกวิธีในการตามหาลูกสาวแท้ๆของเธอ แต่เด็กสาวในตอนนี้เติบโตแล้ว ใช้ชีวิตอยู่กับแม่บุญธรรมในครอบครัวที่ไม่ร่ำรวย ที่ซึ่งแม่บุญธรรมของเธอเลี้ยงดูเธอเหมือนลูกแท้ๆ และเด็กสาวก็มีความสุข วันหนึ่ง ซีอีโอหญิงได้ไปเยี่ยมตลาด หวังว่าจะได้เจอลูกสาวของเธอ เด็กสาวทักทายซีอีโอแต่ซีอีโอไม่รู้จักเธอ ทั้งสองพลาดโอกาสที่จะได้พบกันอีกครั้ง ต่อมา ลูกสาวบุญธรรมของซีอีโอขับรถสปอร์ตและชนเด็กสาวตรงหน้าประตูโรงเรียน และไม่เพียงแค่ไม่ขอโทษ แต่ยังดูถูกเด็กสาว บอกว่าเธอไม่ระมัดระวังขณะเดิน เด็กสาวไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ จึงเรียกร้องให้ลูกสาวบุญธรรมขอโทษและจ่ายค่ารักษาพยาบาลทันที แต่ลูกสาวบุญธรรม อาศัยฐานะเป็นลูกสาวของผู้หญิงที่ร่ำรวยที่สุดในโลก มองเด็กสาวด้วยท่าทีดูถูก ยังคุยโอ้อวดว่าไม่มีใครกล้าหยุดเธอได้ แม้กระทั่งถ้าเธอบินเครื่องบิน